มีลูกศิษย์ลูกหามาสร้างบารมีนางสาวทิตารีสร้างความดีหลายล้ นางสาวทิตารีนามสกุลศรีจันทร์ถือพรหมจรรย์บริสุทธิ์ความสาวมีความหมายมุ่งสร้างบุญบารมีสร้างแต่ความดีบ่มีลาคีขาว เฮาท่านเฮาจะครองโสดความสาวไปจนเท่าจนแก่ สวดมนต์จำศีลบำเพ็ญภาวนาอภิญญารู้จริงแน่วแน่นับถือพระเจ้ามาเมินแต่นับถือพ่อแม่และช่วยคนตลอด แต่ก็ นับถือพระพุทธพระศาสนาเริ่มเข้าวัดเข้าวาเมื่ออายุ8 ขวบ
ได้นั่งสมาธิเข้าถึงญาณบารมีได้รวมอินทรีย์บัสทกสถาน ได้กรรมฐานด้วยใจเตี้ยงมั่นหัวใจของท่านแกล้งดังหินผาบ่ได้ยึดติดทำจิตว่างเปล่าหายใจออกเข้าหลับตาภาวนา นา ท่านนาท่านได้เดินทางมาที่จังหวัดเจียงใหม่ เพราะได้สร้างสมบุญบารมีได้ไปมากูตีตกเหนือออกใต้ได้มาขึ้นขันคู่ที่จังหวัดเจียงใหม่ได้นั่งทางในหูได้กู้อย่าง แต่กาได้มาหาพ่อปู่ใกล้สอนนาคามาตั้งขันคู่ขันบาเป็นอาจารย์คนแร
และเป็นอาจารย์คนแรกได้มาคืนอาคารครูขอนับถือและเชิดชูกราบน้อม
ก
นางสาวทิตารีสร้างความดีเมื่อก่อนตอนเป็นละอ่อนอายุได้8 ปีสะสมน้ำมนต์น้ำบ่อพันกว่าวัด ได้ปฏิบัติสร้างแต่ความดี ดี ท่านดีได้นั่งสมาธิตี 2ถึงตี 4และชอบประจ้อยเรือมนุษย์ตั้งหลายทั่วประเทศไทยไปมาหลายที่บังฮือมองมนเรื่องพรหมจารีนางสาวทิตารีบริสุทธิ์ผุดพอง นอนไหนพูดจริงทำจริงนั่งนิ่งทางในนับถือเชื้อสายพญานาคราช
และมีอาคมเวทมนต์คาถาของพญานาคามนตราพ้นน้ำ บะแก่บะเท่าบะเศร้าบะจำหนุ่มตลอดกาลด้วยเวทมนต์คาถาได้มาถวายด้วยใจอ่อนน้อมขึ้นขันเป็นศิษย์ผู้ไกลสอนนาคา นา ท่านนาจะเล่าความเป็นมาเรื่องนาคาพญานาค ในนามปู่ฤาษีไกลสอนนาคาบารมีสร้างมาเมื่ออดีตชาติเป็นชื่อที่สร้างมาเหมือนขนาดลายภพลายชาติเวียนว่ายตายเกิด แถมกำไกลสอนนาคาจากป่าหิมพานต์รูปร่างผิวพรรณมีพลังอำนาจ
คือสัตว์สองเพศอยู่ในตัวเดียวกันนะเป็นสัตว์โบราณมีตำนานเก่าที่ มีรูปคือตัวพญาราชสีห์มีฤทธีกำลังมหาศาลส่วนท่อนหัวเป็นนาคราชสัตว์สองเพศป่าหิมพานต์ กำท่านกำเป็นชื่อเสียงเรียงนามไกรสอนพ่อปู่ พ่อปู่ฤาษีไกรสอนนาคาเรื่องความมาเป็นมาได้จ่าได้อูไปห้ามมาไปเฮียนขึ้นขานขึ้นครูจนมีความหูเวทมนต์เสน่ห์ แต่กาพ่อปู่ฤาษีไกรสอนนาคาขออาสายุกยาทุกท่าน
ท่านจะมารับขันขึ้นครูขึ้นบาจะมาเฮียนตำราเจิญมาพี่น้อง เงินทองขันตั้งอาจารย์บ่เรียกร้องตามใจพี่น้องจะเอาเงินใส่ขันสถานที่ช่วยคนคือบ้านองค์เทพอยู่ที่กาดเกษตรเทศบาล กำท่านกำกาดเทศบาลจังหวัดเจียงใหม่ อยู่เยื้องตรงข้ามสุสานหายามีร้านขายบุพามาลาดอกไม้มากาดเกษตรเทศบาลเจียงใหม่เรียนปูจากาขายรวมแล้ว10 กว่าอย่าง แถมกำเตียนแม่นางควักเตียนมาเสพนางเอาเตียนไปตามรับใจรับโชค
จื่อเพชรอาจารย์จื่อมาเสพนางใครหู้ใครหันที่อาจารย์ทำไว้ คือท่านเข้าไปดูมีความหูมากมายเพราะอาจารย์ยังได้จัดแผ่วรายการ วิทยุวัดดอยสุเทพคือนา96เล่าของโบราณ กำท่านกำเรื่องศีลเรื่องธรรมสอนกำบะเก่า แรงละคือละ400.50ขึ้นสถานีวัดไฟหินเนอเจ้า อูสปะเรื่องโบราณบ้านเฮา ได้เล่าช่วยกันสืบต่อ แต่ หากว่ามีเรื่องฮือโทรมาหาจะฮือคำปรึกษาหาหนทางมาช่วย
0828881756โทรถามได้หมดเรื่องตู้ลองของหาย กาต้องการหนังสือติดต่อได้ตำราโบราณและรวบรวมคาถาหนังสือทำพิธีมงคลต่างๆติดต่อที่อาจารย์ไกลสอนนาคา นา ทานาและจัดแต่งดาอุปกรณ์ต่างๆ ตึงบอกว่าเครื่องครัวเครื่องสืบชะตาพิธีส่งครูบาสืบชะตาบ้านน้อมนายพิธีคืออาจารย์ท่านเตรียมครัวขันตั้งคือเต้าตั้งสี นอนายลูกศิษย์ลูกหามีทั่วประเทศไทยอีสานเหนือใต้กรุงเทพบางกอก